สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเช่นเคยกับแม่ปอนะคะ ทุกคนค่ะ ช่วงนี้อาจจะเห็นบรรยากาศแบบหลังบ้านแบบชิลๆนะคะ บ้านนอกก็คือแม่ปออยู่บ้านค่ะ ช่วงนี้เพราะว่าบอสนะคะ พักไลฟ์สดไปอาทิตย์หนึ่งก็ได้หยุดนะคะ พี่น้องค่ะ แต่ว่าแม่ปอก็บ่ได้หยุดเด้ เพราะว่าก็มีคิวแต่งหน้านะคะ งานเวดดิ้งนะคะพี่น้องค่ะ งานแต่งนะคะ ก็เป็นงานจัดเล็กๆ ไม่จัดใหญ่เหมือนแต่ก่อน เพราะว่าเราจำกัด คนที่จัดงานเขาจำกัดระบุคน เพราะว่าหวั่นโรคโควิดด้วยใช่ไหมพี่น้องค่ะ ก็อยู่บ้านค่ะ อยู่บ้านตอนนี้ก็พักผ่อนด้วย แล้วก็เตรียมงานด้วย แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเริ่มงานอีกแล้วนะคะ เริ่มงานเวดดิ้งนะคะพี่น้องค่ะ ก็บ่ได้หยุดบ่ได้เซานั่นล่ะพี่น้อง ก็แบ่งเวลา แต่ว่าดีที่บอสเพิ่นพักไลฟ์สดอาทิตย์หน้าไว้สินะพี่น้อง ก็คือมันยาวแล้ว ก็คือเมื่อย ก็เลยพักผ่อน บอสเพิ่นก็ไปพักผ่อนกับครอบครัวนะคะ แล้วก็ไปทำธุระที่อุดรนะคะพี่น้องค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้พักผ่อนด้วยเหมือนกัน แล้วก็พอดีมีคิวงาน ก็เลยพอดีประจวบเหมาะเลย ก็ได้ทำงานนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอีกหนึ่งวัน ซึ่งต้องเตรียมงานแต่งนะคะ เตรียมงานแต่งคือจัดฉากดอกไม้ ต้องได้ไปเตรียมฉากดอกไม้ เป็นอะไรเยอะแยะเลย แล้วก็ทั้งทำกระเป๋า พ่อบีก็ทำกระเป๋าส่งนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวว่าเด็กๆกำลังจะขนของกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน เอาสิยิ้มให้หยังละดาราเนี่ยพี่น้อง แม่ปอก็ไปขนแบ็คดรอปนะครับ ขนของทำฉาก อย่าไปได้มัน มันเป็นหมาทุกคน ลูกๆ อย่าไปว่ามัน ตัวนี้กับไม่ได้นี่ แต่ว่าไปขูดอันนั้นออกเอา ไหน เออ เอา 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 นี่ครับพี่น้อง ก็เตรียมฉากงานแต่งนะคะ ทุกคนค่ะ ก็อันนั้นเสื้อดำน้องโรเบิร์ตนะคะ สวัสดี FC หน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่อน้องบาสนะคะ เป็นพนักงานอยู่ร้านพี่น้องค่ะ งานเวดดิ้ง อันนี้ได้อยู่ เดี๋ยวยิงมา เดี๋ยวยิงอันนั้นเอา มันยังใหม่ๆอยู่นะคะ พนักงานของเราก็จะมีแต่ผู้หญิงนะคะ ก็จะมีผู้หญิงสวยๆนะคะพี่น้องคะ ตัวนี้เป็นไม้อัดนะคะ ไม้อัดพี่น้อง แล้วก็จะทาสีนะคะ ทาสีให้มันเป็นแบบว่าตามฉากตามธีมสีที่ลูกค้าสั่งพี่น้องค่ะ นะคะ นี่พี่น้อง ก็เป็นพวกโครงอย่างอื่นก็นี่ค่ะ ก็มีหลายรูปแบบพี่น้องค่ะ ก็ตัวนี้งานที่แล้วก็สีเทา งานนี้ก็จะเป็นสีครีมนะคะ ก็จะได้ปรับเปลี่ยนนะคะพี่น้องค่ะ ส่วนบ้านหลังนี้แม่ปอกะเช่าไว้พี่น้อง เช่ามันอยู่หลังบ้านค่ะ ก็เช่าไว้เก็บของนะคะ เช่าไว้เก็บของ เพราะว่าแม่ปอสร้างบ้านนั่นบ่ทันแล้ว ตัวนั้นโกดังบ่ทันแล้วนะคะ เพราะว่าย้ายมาใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นข้างใน เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวพี่น้องเวลาว่างจากงานแสงทองฟินแลนด์นะคะ ก็จะแบ่งเวลามาเฮ็ดงานเวดดิ้งของเจ้าของค่ะ แม่ปอจะวางคิวงานบ่ให้ชนกันนะคะ ไม่ให้กระทบนะคะ ไม่ให้กระทบ อันนี้ก็จะเป็นพวกดอกไม้นะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้จะเป็นบ้านเก่าเพิ่น แม่ปอก็เลยมาขอเช่าไว้เก็บของนะคะ พี่น้องค่ะ ขาตั้งรูปพี่น้องค่ะ แล้วก็ดอกมงดอกไม้นะคะ ฉากนะคะ พี่น้องค่ะ ก็เก็บไว้นะคะ พี่น้องค่ะ เก็บไว้นี่นะคะ พี่น้อง นี่ก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นพวกดอกไม้ ดอกไม้ปลอมนะคะ พี่น้องค่ะ ก็จะเก็บไว้นะคะ ส่วนข้างนอกก็จะมีเขาว่างนี่ก็ต้นท่าสีกับท่าหน้าบ้านเนี่ยพี่น้อง แล้วก็มันจะเป็นแบบว่าท้ายหมู่บ้านนะพี่น้องค่ะ ก็จะเวลาเขาออกเหล็กหรือว่าเขาทาสีหยังก็สิบ่ได้รบกวนไทบ้านนะครับพี่น้องค่ะ เราก็คำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะคะ ล็อกไว้นำนะคะ นี่ก็เดี๋ยวให้น้องๆ ขนลงนะคะ เดี๋ยวแม่ปอไปดูที่บ้านต่อนะคะ พ่อบิ๊กกำลังเฮ็ดกระเป๋าพี่น้อง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการทำกระเป๋านะคะ ค่ะ หลังจากที่ไปเฮ็ดโครงฉากงานแต่งนะคะพี่น้อง โครงงานฉากให้น้องๆ กำลังเช็คแล้วก็ทาสีใหม่นะคะ เพราะว่าแต่ละธีมก็ไม่เหมือนกัน ก็เลยได้ทาสีแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ใหม่นะคะพี่น้องคะ แล้วตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะพี่น้องคะ มาฮอดบ้านนะคะ ก็อะไรลูก
ครีม มีครีมบ่
หาเอา ไม่มีหรอก เอานั้นงัดเอา
เรื่องของ
อยู่ในห้องใส่
ข้างหน้า
ห้องข้างหน้า เออ อุปกรณ์ห้องข้างหน้านี่มานะคะพี่น้อง แล้วก็กลับมาถึงบ้านนะคะ ก็พ่อบิ๊กก็กำลังทำกระเป๋ารอพ่อ สวัสดี FC หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นเพิ่นหน้าเหี่ยมๆ สิ เพิ่นกับงานฝีมือเลยพี่น้อง
มุ้งมิ้ง
มุ้งมิ้งนะคะ เพราะว่าเพิ่นแบบมักโรแมนติกกับแม่ปอ เพิ่นก็สิแบบถนัดงานแบบนี้ อุปกรณ์พี่น้องซื้อมานะคะ สั่งมาตกแต่งเองนะคะ พี่น้องขา อย่าว่าขายแพงเด้อ อย่าว่าขายแพงนะพี่น้องขา บางเพจก็ขายแพงกว่าเราเนาะ แล้วก็ตกแต่งไม่ได้แน่นเหมือนเรา แต่ว่าคือเราก็ตกแต่งนิดๆหน่อยๆได้ แต่ว่าย้าน FC แบบว่าบ่ถูกใจแล้วก็บ่สวยแล้วก็บ่ถูกใจเจ้าของนำนี่แหละพี่น้องขา ไม่ถูกใจตัวเอง เพราะว่าส่งไปแล้วถ้าแบบว่า FC ว่า อุ๊ย ไม่สวยเลยอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่สวยเลยก็จะแบบว่าเดี๋ยว
อยู่บ้านอยู่ครับ
ไม่ค่อยโอเค ก็จังสิพี่น้อง
บ้าน อ๋อ บ้านตัดหมวกซอยแรกครับ
อุปกรณ์ตกแต่งแบบนี้นะพี่น้อง อันนี้ก็ 50 ค่ะ 50 ถึง 70 บาทตัวนี้ แล้วแต่ร้าน แล้วแต่รอบด้วย สั่งแต่รอบราคาไม่เท่ากันนะคะพี่น้องค่ะ
เลี้ยวขวาเจอบ้านหลังสร้างใหม่
นี่ของมาส่งทุกวันนะทุกคนค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้
ครับ ครับ
มีหลายแบบค่ะ มีหลายแบบ
ซอยแม่เลย
มีหลายแบบนะคะ มีหลายแบบ เพราะว่าอุปกรณ์ตกแต่งกับบริติดแค่อย่างเดียวนะคะ ตัวอย่าง ตัวอย่าง เสร็จยังพ่อ
เออ
นะครับนี่เหมือนเราตกแต่งยังไม่เสร็จนะคะทุกคนค่ะนี่ที่ตกแต่งก็คือจะมีรูปตุ๊กตาตรงนี้ มีระบายตรงนี้ มีมุกตรงนี้ มีต่างหูล่ะค่ะ แล้วก็ยังไม่เสร็จก็คือต้องมีขนใช่ไหมพ่อ
อืม
ต้องมีขนฟุ้งฟิ้งนี่เห็นไหม
เวลาแบบน้องเคเลย
อันนี้แบบน้องเคสนะคะพี่น้องค่ะนี่ก็คือต้องมีคุณจังสี่ให้มันครบพี่น้อง เพราะว่าถ้ามันไม่เต็มมันก็ไม่สวยไม่ถูกใจแม่ปอกับพ่อบีก็เลยต้องทำนะคะพี่น้องคะรวมอุปกรณ์ตกแต่งแต่ละกระเป๋าก็100 กว่าบาทแล้วนะคะพี่น้องคะ100 กว่าบาท แล้วก็ไหนจะค่าส่งอีกนะคะ แล้วก็ อุปกรณ์ตกแต่งนี่เขามีเยอะมาก ก็คือเฮาบ่ได้สั่งมาจำกัดเลยพี่น้องก็คือเฮาสั่งมาหลาย มันจะมีหลายอย่างนี่พี่น้องคือจังนี่กระดุมอย่างเงี้ย พวกอย่างเงี้ย มันก็ยิบย่อยนะคะ เป็นต่างหูเป็นอะไรเยอะแยะเลยนะคะ พี่น้องขามันก็ หลายแบบนะคะ แต่ก่อนก็จะมีแค่รูปตุ๊กตา นะคะ แต่ก่อนก็จะมีแค่รูปตุ๊กตาตัวนี้ใช่ไหม ต่อมาก็มีแบบนี้เห็นปะม้าโพนี่ก็แพงนะพี่น้องขาตัวหนึ่งกับแพงอยู่มีขนแบบนี้ด้วย ก็คือเราใส่ใจรายละเอียดแล้วก็ คือแบบ เราไม่อยากแบบว่าส่งไปอุ้ยไม่สมราคาเลยไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้ลูกค้าว่า เพราะว่า คือใครที่ใครติดตามแล้วเคยอุดหนุนแม่ปอมาแต่ไหนแต่ไรจะเข้าใจว่าถ้าของไม่ดีไม่ผ่านมาตรฐานหรือว่าไม่อะไรทั้งสิ้นก็คือแบบ คือของบอดีนะจะบ่ส่งให้ลูกค้าแล้วก็จะไม่ขายนะพี่น้องค่ะผู้ใดแม่ปอเอาอย่างมาขายเนี่ยคือการันตีเลยว่าเช็คแล้วเช็คแม่ปอเช็คเองเลยว่าโอเค คุณภาพได้ เพราะว่าเราขายแบบนี้นะคือไม่ได้ขายครั้งเดียวจบ เพราะว่า FC ก็ติดตามแสงทองฟินแลนด์ตลอดอยู่แล้วสินะพี่น้อง ก็ต้องอุดหนุนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่โกง FC ไม่โกงลูกค้าพี่น้องเขาจะหาแต่ของดีๆมาขายให้สินะครับพี่น้อง ราคาก็ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลสินะพี่น้อง ตอนนี้พ่อบิ๊กกำลังทำเดี๋ยวพ่อบิ๊กไปเอาของอยู่เดี๋ยวแม่ปอจะพาไปดูกระเป๋าที่พ่อบิ๊กทำเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ได้กี่อันก็ไม่รู้นะคะ ก็เป็นกระเป๋ากำลัง อันนี้เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เสร็จแล้ว นี่ก็เป็นสีม่วงนะคะ นี่พวงกุญแจนี่กับ70 บาทตัวนี้พี่น้องพวงกุญแจหนึ่ง50 70 บาทพี่น้อง นะคะ นี่ ก็จะมีหลายสี อันนี้เป็นโทนสีน้ำตาลสีพีชนะคะ ตัวนี้ก็น่ารักนะคะนี่น่ารัก นี่นี่นี่ก็ม้าโพนี่มีโบผูกน่ารักน่ารักนะคะพี่น้องค่ะ เยอะแยะเลย ใครที่อยากได้นะคะ ก็รอ F นะคะ รอ F รอ F ตอนที่แต่ก่อนจะไลฟ์สดขาย แต่ไลฟ์สดขายก็ เราโพสต์ดีกว่าโพสต์แล้วก็ใครเม้นแรกได้ก็คือได้ไปแล้วพร้อมโอนนะของคนพร้อมโอนนะคะ นี่พี่น้องเยอะแยะเลยนะครับพี่น้องค่ะ นี่ พี่น้องคะ ตอนนี้ก็พ่อบีทก็กำลังทำกระเป๋าอยู่นะคะพี่น้องคะแม่ปอกับเมื่อยเมื่อกี้ก็ไปซื้อของนะคะซื้อไม้อัดซื้อหยังมาเพิ่มนะคะ ก็ได้ส่งให้น้องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ช่างมาทำนะคะพี่น้องคะตอนนี้ก็ ขอเวลานอนพักผ่อนพี่น้อง คือแบบว่า วันเวลาพักผ่อนเนาะก็ได้อยู่บ้านพี่น้องได้อยู่บ้านแล้วทีนี้ก็ รู้สึกว่า ก็ พักเหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขจังเลย แล้วก็แบบว่า คือสมัยแต่ก่อนที่ทำงานแบบว่า ทำงาน อยู่ในเมืองเนาะเช่าอยู่อะไรเงี้ยเช่าอยู่แล้วก็ เราก็เห็นถึงความแบบเออเราก็อยู่สำบายแหละพี่น้องเราก็อยู่สำบายอยู่ในตึกใหญ่ๆแล้วก็แบบ มีร้านหรูๆจั่งซี้นะพี่น้องขามีร้านหรูๆแล้วอยู่ในเมืองเหมือนแบบ เราก็ประสบผลสำเร็จเหรอแต่ว่าพอมันมีโควิดมาแล้วได้กลับมาอยู่บ้านแล้วก็ได้ทำงานแล้วก็ เวลาได้พักผ่อนอยู่บ้านแล้วก็แบบ มันได้เห็นบรรยากาศเดิมๆพี่น้องมันได้เห็นบรรยากาศเดิมๆนี่คือจั่งได้นอนอู่จั่งซี้พี่น้อง ได้นอนอู่จั่งซี้ไกวเปลเขาเรียกว่าเปลภาษาอีสานเขาเรียกว่าเปลพี่น้องขา ก็รู้สึกว่า อุ๊ยฉันขาดแบบว่า ฉันขาดอะไรแบบนี้ไปนานมากซึ่งมันเป็นความสุขที่มันอยู่ที่บ้านของฉันเองซึ่งฉันแบบมองข้ามมันไปจั่งซี้นะพี่น้อง พอได้กลับมาพักผ่อนได้กลับมาแบบอยู่บ้านตื่นเช้ามาคุณแม่ก็ตื่นเช้าคุณแม่ ก็นึ่งข้าวหุงข้าว รอแล้วก็แบบว่า คือใช้ชีวิตแบบตื่นขึ้นมาก็เห็นหน้าแม่อะไรอย่างงี้จั่งซี้นะพี่น้องก็รู้สึกว่า ชีวิตตอนนี้มันมีความสุขจังเลยค่ะมีความสุขแล้วก็วันพักผ่อนได้นอนอยู่บ้านเนี่ยพี่น้อง ปกติถ้าอยู่ในเมืองที่ปอเช่าอยู่มันจะไม่ได้พักผ่อนแบบนี้ก็คือมันก็จะนอนอยู่โซฟาหรือแบบว่า นอนอยู่พื้นกระเบื้องที่มันเย็นๆเปิดแอร์แต่ว่าเนี่ยเห็นบ่ลมพี่น้องลมหัวลมกำลังออกเพราะว่ามันจะเข้าหน้าหนาวเนาะบ้านนอกเนาะ นะครับพี่น้องขานี่ล่ะก็รู้สึกแบบมีความสุขจังเลยค่ะทุกคนขาเพราะว่า เนาะบางทีมันก็ปฏิเสธไม่ได้ที่เราหลายคนซึ่งไม่มีโอกาสที่แบบจะร่ำรวยหรือว่าพออยู่พอกินมันก็ต้องออกไปดิ้นรนคือว่าล่ะพี่น้องมันก็ต้องออกไปดิ้นรนนะคะออกไปดิ้นรนทำงานหาเงินส่งมาทางบ้านจั่งซี้นะพี่น้องขาแต่ว่า ในจุดๆหนึ่งถ้าพอแล้วหรือว่าเราพอที่จะตั้งตัวเรามั่นคงหรือว่าแบบเนี่ย ก็กลับบ้านดีกว่าค่ะกลับบ้านมาทำอะไรหาทำอะไรแบบ ปอรู้สึกว่าปอโอเคปอรู้สึกว่าปอมีความสุขมากตอนนี้อันนี้แค่แบบว่าแนะนำนะคะแนะนำแบบว่าแต่ว่าคนที่อยู่กรุงเทพหรืออะไรก็คือแบบว่ามีชีวิตที่ดีก็ดีค่ะแต่ว่าคือสำหรับปอปอรู้สึกว่า เรากลับมาบ้านเรารู้สึกว่าคิดถึงวัยเด็กที่เราอยู่แล้วก็แบบ มันไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วก็แบบ มันก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ มีความสุขมากๆ ตอนนี้ก็คือ ถ้าคนไหนที่จะกลับมาอยู่บ้านก็ เราก็ต้องดูว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่บ้าน สร้างรายได้ยังไงสินะพี่น้องก็ต้องคิดวางแผนไว้ก่อนก่อนที่จะกลับมาบ้านนะพี่น้อง ถ้าเราไปทำงานที่กรุงเทพแล้วเราพอมีเงินทุนเป็นก้อนก้อนเล็กๆก้อนหนึ่งหรือว่าก้อนใหญ่พอที่แบบทำธุรกิจที่บ้านหรือว่าทำอะไรที่บ้านอย่างเงี้ยก็แนะนำให้กลับมาอยู่บ้านดีกว่า เพราะว่าบ้านก็ไม่เช่าข้าวก็ไม่ได้ซื้อถึงซื้อก็ซื้อน้อยกว่าที่อยู่นู่นอะไรอย่างเงี้ยก็ชีวิตมีความสุขได้พ่อแม่ได้อยู่กับเรา แล้วก็แกดีใจที่ได้เห็นแบบลูกมาอยู่บ้านใช่ไหมพี่น้องคะแม่ปอรู้สึกว่าโอเคแห้งอบอุ่นมากๆนะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาบ้างก็ แม่ปอก็จะพาพ่อบีทนะคะ กลับบ้านที่บุรีรัมย์ด้วย เพราะว่าพ่อบีทก็ไม่ได้กลับบ้านมานานแล้วเพราะว่าโควิดนั่นสินะพี่น้องคะก็เดี๋ยวจะพาแกกลับบ้านอยู่นะคะ วันนี้ครับวันนี้ก็เดี๋ยวพักผ่อนก่อนเดี๋ยวตอนเย็นนะคะวันตอนเย็นไปเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่คิงกันครับพี่น้องแม่ซีรีมันเป็นวันเกิดแม่ซีรีนะคะทุกคนค่ะยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันที่งานวันเกิดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะยังไงก็ช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่ปอด้วยนะคะ ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบรรยากาศดีให้พี่น้อง ลมเย็นๆนอนไกวเป